เอ่อปลากระเบน Black Diamond คืออย่างนี้ครับ ปลาตัวดำจุดขาวเป็นปลาน้ำจืดที่
อืม ครับ
ในโลกนี้เรามีอยู่ สอง ชนิดคือ polka dot กับ Black Diamond นะครับ
อ่า
polka dot เขาจุดค่อนข้างจะไม่ค่อยสวย จุด
ครับ
ขาวน้อยแต่
ครับ
Black Diamond เนี่ยเขาจะมีหลากหลาย แต่ว่ามีเอกลักษณ์เรื่องขอบจาน เรื่องหางสั้น
อืม
แล้วก็ต้องปลายหางต้องมีเป็นใบพายเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนมากเขาแบ่งชัดชัดเจนมากครับว่านี่คือ
อืม ครับ ครับผม อืม
Black Diamond และเสน่ห์ของเขาคือเวลาเขาว่ายพลิ้วครับตรงขอบจานจะพลิ้วเหมือนพรม
ครับ อ๋อสวยงามอืม
สวยงามครับ
ที่ดราก้อนเรย์นะครับ นอกจากจะเป็นฟาร์มเพาะพันธุ์ปลากระเบนสายพันธุ์แบล็คไดมอนด์แล้วนะครับ ก็ยังเป็นสถานที่ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับต้นกำเนิดและเรื่องราวต่างๆของปลากระเบนแบล็คไดมอนด์ได้เป็นอย่างดี และนอกจากนี้นะครับก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยว มีคาเฟ่สวยๆนะครับที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่ร่มรื่น ได้นั่งดื่มด่ำกับกาแฟและเครื่องดื่มอีกหลากหลายเมนูครับ ไม่เพียงเท่านี้นะครับ สถานที่แห่งนี้ก็ยังรองรับสายมูที่มีความเชื่อและความศรัทธาต่อองค์พญานาคราชอีกด้วยครับ
องค์อินทรนาคราชที่อยู่ข้างร้านกาแฟดราก้อนเรย์คาเฟ่นะครับ องค์พ่อก็คือองค์พญานาคที่อยู่วัดถ้ำเพียงดินที่อำเภอสังคมนะครับเอ่อเป็นพญานาคที่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคายมาช้านานนะครับ เอ่อวันนี้ท่านประดิษฐานชั่วคราวที่ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว